กลางดึกคืนหนึ่ง ขณะที่ลมพัดแรง ผมนักศึกษาฝึกงานปีสุดท้ายกำลังรดน้ำต้นไม้โบราณในสวนของมหาวิทยาลัย จู่ๆใบไม้สีเขียวเข้มก็สั่นไหว ราวกับจะสื่อสาร ราวกับเสียงกระซิบที่ดังมาจากใจกลางลำต้น เจ้าคือผู้ถูกเลือก ผมสะดุ้งสุดตัว ต้นไม้พูดได้ มันไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่มันคือท่านวายุ ผู้พิทักษ์แห่งป่าที่ถูกสาปให้จำแลงกายมานับพันปี กำลังจะปลดปล่อยพลังร้ายที่คุกคามโลก หากไม่มีผู้สืบทอดที่คู่ควรมาแบกรับภารกิจ ท่านวายุเปิดเผยว่า มหาวิทยาลัยแห่งนี้สร้างขึ้นบนรอยแยกแห่งมิติที่เชื่อมต่อสู่โลกมืด และมีเงามายา สิ่งมีชีวิตจากอีกมิติที่กำลังคืบคลานเข้ามาเพื่อกลืนกินทุกสิ่ง ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวนี้ทำให้ผมสั่นเทา แต่เมื่อผมเห็นแววตาที่เต็มไปด้วยความหวังของท่านวายุ ผมรู้ว่าผมหนีไม่ได้ ผมต้องปกป้องโลกใบนี้ ในวันต่อมา ผมเริ่มค้นคว้าตำนานของมหาวิทยาลัย พบเรื่องเล่าลึกลับเกี่ยวกับหอสมุดต้องห้าม ที่ว่ากันว่ามีบันทึกโบราณซ่อนอยู่ ผมแอบเข้าไปในหอสมุดยามวิกาลเผชิญหน้ากับวิญญาณบรรณารักษ์ที่คอยปกป้องความลับ ผมเผชิญหน้ากับเงามายาตัวแรกที่พยายามขัดขวาง แต่ด้วยสัญชาตญาณที่ได้รับถ่ายทอดจากท่านวายุ ผมสามารถผลักดันมันกลับไปได้ แต่แล้วความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดก็เกิดขึ้น เมื่อผมเผลอไปปลุกกาลอสูรสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังยิ่งกว่าเงามายาเสียอีก มันปรากฏตัวขึ้นพร้อมเสียงหัวเราะเยือกเย็นที่สะท้อนไปทั่วมหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยกลายเป็นสมรภูมิแห่งเวทมนต์และความมืด ผมมองไปที่ท่านวายุที่อ่อนแรงลงทุกที ผมรู้ว่าผมต้องทำบางสิ่งบางอย่างที่คาดไม่ถึง การตัดสินใจของผมในครั้งนี้จะตัดสินอนาคตของโลกใบนี้